ปลาเออจ้าบ่ได้มาปลาบ่ได้มาเออ
โอ้
พอเบาแม่
สวัสดีครับมื้อนี้พามากินปั่นกอกกี้ครับ ปั่นกอกกี้มันนะมันปิ้งขายครับเบิ่ง ครับ ครับ
เลขเลขเลขไรแจกอยู่
เอ้ มากินหน่อยวะ อย่าลืมเบิ่งช่อง YouTube ครับผมคนเบิ่งหลายทั่วประเทศครับแต่งตัวงามๆด้วยครับบัดนี้
โอ้ยอย่าเอามาเดี๋ยวคนเข้าไป
เห็นไหมเฮ้ยอย่า สาวผู้มาแก่แท้
เดี๋ยวมาเอาก็ได้ ปลาเออจ้าบ่ได้มาปลาบ่ได้มาเออ
โอ้
พอเบาแม่
มันเปลี่ยนเท่านั้นล่ะปลานาไป
แก
มันมี มันได้ปรับว่านนี่ปรับ
ซื้อของใหญ่ เออซื้อได้เลย
เก็บที่หาที่หมอมาขาย ว่านนี่ มีป้าหมู่บ้านไป
เจ๊ของเขาป่ะ
สาวผู้มาแก่แท้